วันนี้ตื่นแต่เช้ามืดเลย น้องภูมินเขาบอกว่า จะไปใส่บาตรกับพ่อ โอ้ ก็อยากไปใส่บาตรให้พี่ ไหวไหมลูก ไหวไหม ไป
ให้ยุง
อืม ไป
หนูเหยียบยุง
วันนี้ตื่นเช้านะครับ น้องภูมินบอกว่า อยากไป ใส่บาตรให้พี่ ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง โอ้หกโมงแล้ว แป๊บเดียวเอง ไป เราจะไปใส่บาตรให้พี่นาคินกัน
พ่อจ๋า
ครับ
ตอนเช้ามันก็หนาวอยู่นะ
ครับ
มันหนาวจนสั่นเลย
เออ ไป โอ้เย็นจัง
ฤดูหนาวเขาจะให้เย็นไหม หนูไม่อยากให้ฤดูหนาวแล้วมันหนาว
อืม
ก็หนาว
อยากหนาว มันก็ต้องหนาวสิ ใช่ไหม
พ่อจ๋าทำไม ฤดูเราไม่มี ฝน เอ้ยแต่ไม่มีเรื่องใบไม้ผลิ
ไม่มีหรอก
ใบไม้ผลิมันจะเป็นยังไง
ก็จะหนาวแล้วก็ใบไม้มันร่วงไง
แต่หิมะตกไหมตอนนั้น
ไม่ตก มันไม่หนาวเท่าไหร่
ของเราไม่มีหรอ
เดี๋ยวพ่อกดตังค์ก่อน
พ่อจ๋าคะของเราไม่มีหรอ ฮะ
ไม่มีครับ
เอาแล้วทำไมของเขามีอะเกิดจากอะไรอะ
โอ้ย
พ่ออยากคะเกิดจากอะไรอะ
ครับ มาถึง วัดแล้วนะครับ คุณพ่อก็พาน้อง เนี่ย มีความตั้งใจอยากจะมาใส่บาตรให้พี่ โอ้โห ดูซิตื่นแต่เช้าเลย อ่ะ ทางนี้ลูก
ถ้าหนูซื้อตุ๊กตามา
อืม
ตอนที่ หนูก็จะได้ตุ๊กตาปล่อยบนสวนสองตัว
นี่ชุดใส่บาตรลูกเลือกเลยลูก เลือกเลยจะหยิบจะหยิบตัวไหนหยิบเลยครับ หยิบเลย ชุดเท่าไหร่ครับ ตัง ครับไปทีนี้ไปใส่บาตรได้เลย ไปใส่บาตรได้เลย
แล้วเราทำบุญให้พี่คินเท่าไหร่อ่ะ
อ่า เดี๋ยวพ่อจะให้หนูเป็นคนทำนะ อืม
แล้วส่วนที่เหลือนี้พระเอาไปกินเหรอ
ใช่ <laughs> อ่ายกมือพนมพนมขึ้น อ่าสาธุ สาธุให้พี่นาคิน
สาธุให้พี่นาคิน
อ่าสุขบุญกุศล
รับ
เอออธิษฐานเอา
เอ้ยเจ็บ
เออเจ๊ อ่า อ่า ใส่ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขวดน้ำ
ครับ อืมที่บ้านนะ
เอาขวดเอาขวดน้ำใส่นี้ลูก <laughs> เออนั่นแหละจากนั้นจากนั้นเอาข้าว ใส่น้อยๆใส่แบ่งใส่แบ่งใส่ลูกนะแบ่งใส่แบ่งใส่ลูก ครับนี่นี่นี่ทำแบบนี้ลูกนี่นี่ทำแบบนี้ นี่แล้วก็ นี่ค่อยๆโอเคโอเคโอเคสองมือสองมือนะหนูหนูจะทำหกนะ โอเคอ่ะ
แล้วอาหารในน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปฝั่งนั้นลูก ฝั่งนั้น เอ ได้หมดลูกได้หมดไม่เป็นไรครับ โอเคเทหมดเลย จากนั้นเราก็ ใส่ นี่นะของหวานของหวานใส่ตรงไหนก็ได้ลูกมันมีห่อเดียวเราก็ใส่ตรงไหนก็ได้ เออใส่ตรงนี้ตรงนี้เออชอบตรงไหนก็ใส่เลยมาทีนี้มา อ่า นี่ ใส่แกงลูกเอาแกงใส่ โอ้ ครับ โอเคเสร็จแล้วป่าสาธุสาธุสาธุ สาธุไป หลังจากเสร็จภารกิจไปใส่บาตรเราก็มาซื้อกับข้าวไปลูกเดินไป เข้าไปเร็วๆเข้าไปเลย ผัดอะไรนะผัดมักกะโรนีอยู่ตรงนี้มาทางนี้มาทางนี้นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ลูกมา นี่นี่นี่ เห็นไหม ผัดมักกะโรนีเห็นไหมเห็นกล่องไหม
เห็นเห็น
นี่นี่นี่ที่เปิดอยู่ฝั่งนี้
แม่ผักไปเลย
เออหยิบมาเลย
อุ้ยเย็น
เย็น เราน่าจะเอาตะกร้าเอาเออเราเราเอานี้ไหมลูก
เวตอนนี้เลย
เอาเอาไอ ของหวานไหมหนูจะเอาของหวานไหม
ไม่เอาหรอก
เอาน้ำอะไรอีกไหม
เอา
เนี่ยขัน
ไม่รู้ว่าซื้อขนมไปกินที่โรงเรียนแล้ว
เออซื้อเอาซื้อเอา อย่าช้านะเดี๋ยวรถมารับไม่ไม่เห็นนะ พ่อไม่ได้ไปส่งนะ เอาน้ำไหม เดี๋ยว
หนูว่าเราไปซื้อ
มารถ
รับสแตมป์เป็นเอ็มเวนวอง
เป็นเอ็มครับ อะไรมืออะไร ตื่นเช้าแล้วมือ เรียบร้อยไปลูกไปขึ้นรถไปเตรียมไปกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน ได้เลยลูกกินเลยครับหกโมงกืดทันเวลาดีทันเวลา อ่ะกินข้าวลูก เดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้